เดี๋ยวอันมันเป็นสองสูตรจังไหนพร
สามสูตรพวกนี้มันส้นกันนี่
เอามันสามสูตรพุ่นหมดเลยนะ
สามสูตรสี่สูตรเก้าแปดวิ่งแปดกับเก้ามันนี่อีก สูตรหนึ่งอยู่มันแปดกับเก้าคู่กันนี่
ครับผม
เนี่ยมันส้นกันเบิดเนี่ย
เอาจังๆถึงวันเรื่องเด้อเอาสีหางแตกพ่วงแล้วเด้อ
บ้านนี้มัน มันจะออกอยู่ในนี้บ้านนี้มันจะดึงมาใส่ซุ้มนี้นี่
มีหามีหกมีเจ็ดเนี่ย
เออต้องบกฟาดจักเทีย
เอาเอาตัวนี้เป็นจุดอ่าเอาตัวนี้เป็นสูตรยืนมันเถอะ
เออ
ส่วนมากมันเข้ารักใดไอ้ซุ่มสามตัวนี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
เพราะว่ามันได้หกเจ็ดแปดออกไม่คนหลัก
โอ้ออกเบิดคู่ออกเบิดคู่อัน โอ้สร้างเป็นเลยมันมันก็ได้สูตรนี้มาโดนไปได้แล้วปะนี่
เขาก็โดนดิ
บ่
ไปมาจากอุดร
โอ้มันเข้าตลอดก็เลยเอาเอามาเป็นเป็นหัวหน้าหมู่เลย
เออไป ไปถามลุงอยู่อุดรอยู่รอพิกซี่คุณ
ครับผม
เพราะว่าบ้านเมียเพิ่นได้กินเนาะ
อืมครับเอาลองลองเบิ่งแต่ละสูตรด้วย
มันก็เฮ็ดสูตรนี้ให้เบิ่งแล้วมันมันไล่เบิ่งอันปีนึงมันผิดสองเที่ยนี่เลขซุ่มเนี่ย
โอ้ ครับผมครับ
เพราะไอ้ซุ่มนี่มันถือคนไปเนี่ย
อืม
เนี่ยสองคู่เนี่ยให้มันดึงเส้นนี่คือบ่พลาดจักงวด
ครับ
เนี่ยมันมีจังซี่เหรอวางหากันมันมันก็มีจังซี่เนาะ
ครับผม
มีแปดมีเจ็ดมีห้ามีหกนี่
วางหันที่
เออมีทั้งสี่เด้
ครับ
มันก็ส้นกันกับอันซุ่มนี้นี่
มันชนกันพอดีที่
มันส้นกันมันก็ได้ได้สี่คู่มันก็แปดห้าแปดหกเนี่ยเอาหันน่ะมันก็ออกเจ็ดหกหกเจ็ดบวก
โอ
ค่ะ ห้กเจ็ด
มันบริกลับซะมั้งหันเพราะอันนี้มันเป็นหลักสิบเนาะ
อืม ครับ
เนี่ยมันเป็นหกเจ็ดเนี่ยมีสี่ตัวแล้วมันมากระตัดทิมเลยจังสีนี่
อืมอ๋อบาดนี้เบิ่งเบิ่งงวดนี้บ่บาดนี้
บาทนี้มันสิหลายคู่ดิ
งวดนี้นะ
เออ
เอามันสิออกแล้วได้เลขก็ตัดตัดแล้วบ่ได้ได้ตัวนี้แล้วบ่พ่อ
เออสิตัดให้เบิ่งดอก
อืม
มันนี่แปดห้าแปดหก
ครับ
แปดเจ็ดเนี่ยเก้าห้าเก้าหก
ครับ
เก้าเจ็ดเท่านี้วะนี่
ครับผม อันนี้คืองวดนี้แม่นบ่
วันนี้ดินี่มันต้องเจอคู่หนึ่งในนี่
อยู่ในนี้ต้องมาคู่หนึ่งแน่นอน
ของท่านตัวตามเพชรว่า
แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดอ่าเก้าห้าเก้าหกโอ้มีสองหลัก
เออ มีสองหลักตัวนี้เพราะมันส่วนกันนี่สามหลักนี่มันมีแปดกับเก้าเวิดนี่
โอ้ให้ว่าสามสูตรมาส้นกันแล้ว
อืมเอามาดึงใส่ซุ่มนี้มานี่ตัวมันบ่พลาดจักเทียนี่
โอ้แต่แต่ว่าเพื่อนแล้วแต่สูตรเก่าเจ้าก็ว่าแน่แล้วเนาะ
เออ
ได้สูตรนี้เขามาแหงแหงแน่นคักกว่าเขา
เนี่ยคักไล่ไล่เบิ่งเด้อนี่
ครับ
ปีหนึงสิพลาดสองเทียแต่ว่าเลขตัวเดียวบ่พลาดจักเทียนี่
เลขตัวเดียวบ่เคยพลาด
บ่พลาด
สามตัวมาตัวบ่
เออสามตัวมาตัวบ่หันมาสามตัว
เออสามตัวมาตัวสามตัวมาสองตัวสามตัวมาสามตัว
เออบ่หันมาเบิดทั้งสามเด้อ
ครับ
ก็คือใส่ปิ้งก็ได้เห็นบ่
วันหนึ่งหก หกเจ็ดแปดบ่พ่อ
มา
มีจังซี่เด้สิบ่คือไผกะยา
ค่ะ
ว่าอย่าไปคือกันคักเลยแม่ห่วย
คือกันเลย
บ่คือบ่คือไผ
วันนี้
สิได้ขาย
กะยา
งวดงวดนี้พ่อคือว่าติดตันให้เหลือ
บ่
โดยมากโดยมากมันมีแต่ส้นเขาเจ้า
หางหรือสองหางหนึ่ง
ครับ
สิตัดไหนนี่
อ๋อติตัดเนาะ
เอาตัดบัดนี้
ตัดนี่นี่นี่
เออตัดตัดแปดหกออก
ไม่บอกเด้อ
ตัดตัวนี้
อ่า
ตัดตัวนี้
ตัดตัวนี้เห็นมันเหลือเท่านี้นี่
ไปออก
เนี่ยคือตัดหลายแต่
เหลือแต่เก้าหกเก้าเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดสามหางมาค่ะ
เสียหน่อยแต่บัด
เออเออนี่เท่านี้
พ่อ อ๋อ ฟันสามหางโค้งสุดท้ายเนาะ
ตัด
มีเท่านี้ดิ
เหลือแปดเจ็ดเก้าเก้าหกแล้วก็เก้า
อืม
อย่าบอกเด้อมาออกตัวตัด
เจ็ด อ่า แปด
เอากับความหมายเราตัดซื่อๆแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าเอาทิ่มเด้
โอ้ย ก็หมายตัดแต่ว่าผู้มักก็ซื้อเพิ่นรถอย่างนั้น
โอ้บ่
ว่าเพื่อน
เอ้ย
ว่าเพื่อนคันแม่นเล่านะก็สิลงทุนตั้งแต่ตัวตัวที่
สามตัวสามคู่นั่นอืม
สามตัวเท่านั้นนะ
มันซื้อเบื่อก็สิซื้อตัวนี้เท่านี้นี่ใส่สามคู่นี่
สามคู่เพราะว่าเลขโดยส่วนมากเลขเล่านี่ก็คือ ชุดสี่หางแตกนะชุดสี่หางแตก
อ๋อ
นี่
ตลอด
บัดนี้เราจุงไปสามหาง
เลขบนก็เก่าล่ะมีมี
สามหาง
<laughs> วิ่งเจ็ดบน
อ่า
บนวิ่งเจ็ด
เออ ตัวประกอบคือสองกับสามตัวนี้
อืม
อืม
โอเค
ตัวประกบคือสองกับสามอันนี้ชุดบนเนาะ
ชุดบน
อาจจะชุดที่ให้นี่คือเลขล่างบ่
เออเจ็ดสองเจ็ดสามมันออกแต่ล่างดินี่ก็ว่างันก็หกเจ็ดล่างหมดเนาะ
บ่โอ้มันมันเข่าล่างตลอด
เขาล่างตลอด
อ่า
ไอ้ชุดชุดทั้งพี่น่ะเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออกเขาล่าง
อืม ฟังว่าแต่เขาล่างตลอด ไอ้ช่วงชุดบนนี่เขาบ่ฮะนี่
มัน ฮะ
คันช่วงชุดบนนี่เขาดูบ่ฮะนี่
เขาเรื่อยอยู่
เนาะชุดอ่า ตัวบนนี่วิ่งวิ่งวิ่งเจ็ดเลยเดินเจ็ดมาเลยมันบ่
เออวิ่งเกียร์มันวิ่งเกียร์ตัวเดียว
ตัวประกบมีสองมีสาม
มีตัวนี้ตัวประกบนี่
เอาเลขวิ่งได้วิ่งตัวเดียวโคโลเลยมันบ่
วิ่งตัวเดียวบน
โอ้ยเอา
อืม
มันถือบนทั้งล่างก็สิบ่ไข่บ่
อ๋อมันก็ดีตัวเนาะ มันก็ดีโอ้ยกับว่าตัวนั้นน่ะมันดีนะเออว่าว่าให้มันถีกทั้งบนทั้งล่างโลดนา
เนาะ
จังจังติ
ไปกุฏแที่วัด
ไปกูแน่บ่เอาเพิ่นเพิ่น
ไปถ่ายรูปไปลงเดียว
ว่าโอ้เนี่ย โอ้เลี้ยวก็ลงคือกัน
อันนี้เลี้ยวน้ำมูลบ่
ก็ท่านสมัยแท้เหรอ
ว้าคือคักแต่พ่อใหญ่นี่
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นสิให้เลขนี่เพิ่นว่า
ได้ ว่าคน
ค่ะ
กูแน่
ติดตามมันมือละสี่พันห้าพันมาเด้อนี่
บ่ว้าย
เปิดการมองเห็นเนาะ
บ่
ได้เงินไป
โดยที่ขั้นกด
อ่า
กดรับ
บ่
ยืนยันยืนยันรู้ใส่ไร
ยืนยันเป็นหมู่น่ะ
คนดังคนดัง
บ่
เปิดการมองเห็นเนาะ
อ่า
อ๋อ
มันเห็นนี่ลีล่ะ
อ่า
ตั้งแต่เปิดการมองเห็นมื้อนี้ผู้ติดตามมื้อละสี่ห้าพัน
อ่า
เออโอ
ติคุณพ่อ
แม่น้ซ่องของข่อยนี่มันปิดการตาบอดไว้บ่มันคือบ่ตามติดตามจักเที่ย
ย
ปิดเขาปิดตา
เออ
อ่า
โดยที่การกดรับ
เขาปิดตาไว้บ่ซ่องข่อยคือบ่เห็นจักเที่ยคน
ที่การกดรับพุ่นนี่
บ่ให้เอาก็ได้ก็ดีคือกัน
แต่ว่าเฮ็ดหาซ่องพุ่นดิ
หาซ่องพุ่นน่ะ
เปิดเพจหาซ่องพุ่นน่ะ
บ่
บ้า คักแต่ว่าโอ้
สุดยอดสุดยอด
คือว่าเปิดคักเปิดแน่ที่เฮ็ดได้ที่ตอบไว้
ตอบได้ได้จักเดือนละสองพันดอลเขาดอก
โอ้ เอาเอาสองพันดอนเก่าเอา
คักคักคักว่า
เอา
เอานี่เบิ่ง
มัน
ตรวจสอบ
เบิ่งแน่
ธรรมดา
ก็ถูกว่า
ตรวจสอบว่าถูกต้องบ่นี่ลูกเขียนถูกบ่นี่นู่น
บนบนยังเหมือนเดิมเนาะคุณพ่อเนาะ
ถึกถึกถึกเออเนี่ย
ถูกบ่
บนให้เจ็ดสองกับเจ็ดสามบ่ค่ะ
เออ
อืมอันนั้นบนต้นนมไปแจ้งข้างล่าง
อย่าไปว่าสิบ่ออกแล้วมันออกดูได้นี่
โอ้ยมันออกตัวเนาะมันออกอยู่
เห็นบ่อน
เจ็ดสามงามเลยแหละ
อืมเอาวางไล่นี่ค่อยสิหมุนเอาว่านั่น
เอา
อ่า บนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวในโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
อืม เอาครับ
มันมันส้นคนอยู่บ่นี่
ส้น
อาจจะส้นอยู่
เจ็ดสองกับเจ็ดสามมีส้นไผ
หมอดูตาทิพย์
โอ้ส้นกับ
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามหาแม่นแม่น
ห้าสามเจ็ดกันแบบ
อืมอืมอืมเอาชนกับว่าเป็นหยังให้มันออกมาโลด
ค่ะ
มันก็ถือกันแล้วก็จ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันมันเปลี่ยนเบิดละ
เออ ใจใจเครื่องหนึงกันที
มันเปลี่ยนเบิดละคือว่าหัน
ทำไมไม่ได้สูตรเด็กว่ากัน
อืม
หกเจ็ดเนี่ยมากันนี่กันนี่
ต้นบนดี
เอาห้าห้าสิบกู
คิดเบิ่งว่าแน่บ่แน่นี่เนาะนอนอยู่โรงพยาบาลน่ะก็ถือขนาดนอนป่วยๆอยู่น่ะก็ถือเลข
เดี๋ยวก็เกียงเรียกหมอก็มาเบิ่งอยู่เนาะ
อ่า ใช่
หมอก็ได้น้ำบอกพ่อใหญ่
อ่า ใช่หมอมาซื้อเลขให้ถือเสืออยู่โรงพยาบาลก็ได้
เฮ้ยเขาบ่อยากให้ออกไปโรงพยาบาล
ผู้เขาเนาะนี่
อ่า
มาบ่ได้
ผู้สาวที่ป่ะ
ฮะ
นี่หมอสาวๆที่มาถาม
บ่แน่เห็นบ่
มาบ่ได้
มาถามเลขน่ะเลขเลขตัวใดพ่อว่าซั่นบ่
ก็ทำนี่ เราให้เบิ่งรถแล้วตัวนี้แล้วมีตัวนี้เลยเนาะ
อืม
แต่มันสิสี่บ่สี่เนาะออกมาห้องวักๆในห้อง
บวนแล้วที่โอ้ยเสียดายเด้ว่าซั่นบ่
โอ้ยแม่นนี่ดีว่าซั่น
ฉายาสี่หางแตกเนาะงวดนั้นแหล้วงวดพ่อกันอยู่อ่ากุดแฮเนาะสองหางเนาะสองหางแตกเลยสองหาง
ผมก็ไปเบิ่ง
จังสั่น
ให้ให้สองคู่แตกเลย
อยากพอเด้
แต่ว่าบ่บวกที่นี่มันออกล่างหาเกียรตินี่บ่บวกซื่อ
แม่นบ่
ไปบวกหมวดบรรณาทองหงกับเมียถือซ้ำเล่า
เนี่ย บอกโอ
ซื้อย้อน้ละ
ยเนาะก็บ่บอก
บอกแตะผู้อื่นเนาะ
แตกเลย
อยากพอเด้
แต่ว่าบ่บวกที่นี่มันออกล่างหาเกียรตินี่บ่บวกซื่อ
แม่นบ่
ไปบวกหมวดบรรณาทองหงกับเมียถือซ้ำเล่า
เนี่ย บอกโอ
ซื้อย้อน้ละ
ยเนาะก็บ่บอก
บอกแตะผู้อื่นเนาะ
บอกกับเมีย
อ่า
ดาบบรรณาทองหงเป็นเราเป็นหมวดอะไรอย่างนี้
โอ้โอ้
ผู้ยางเสียลอยยังไงไหม
อ่าอ่าอ่ารู้จักเราอยู่
ทางออก ถือกันได้ได้ซื้อเลขประจำเนาะ
ถือเสยจี
ถือเสียแล้วซื้อหาเกียรติว่าแต่ถือทั้งเมีย
อื ม เอาเลเลขประกบบ่ได้เขียนบ่ลีหั่นเลขประกบบ่ได้เขียนไว้เห็นบ่
เขียนอยู่อีกแผ่นหนึ่งที่ลงไปแล้วอันนี้คือโค้ง
อืม
นี่เลยเลยประกบ
สุดท้ายเลย นี่มันมีแล้วค่ะ
อยู่ในนี่ล่ะ
มันมีแล้วก็เลยเอาโค้งสุดท้ายมาให้ดู
ว่า ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขนี่ฝันจังเที่ยบ่พอว่าเพิ่นเฮ็ดเลขแล้วฝัน
บ่ฟันจักเสียผีบ่มาใกล้
ฮะ
ผีบ่มาใกล้
อืมเอานี้มาออก
ผีบ่มาใกล้บ่มาเข้าฝันเข้าเคยอิหยัง
อื มแต่ว่าอยู่บ่เว้นหยังเขาตาย
กันยาก
ผูกคอตายไปนอนอยู่ที่ใต้บ่เป็นหยังผู้อื่นไปนอนเจอรถ
ครับผม
มันมันมีคาถาได้ตัวอยู่
อืม โอ้มันมีคาถาอันกันฝันนี่ผมคือจังได
กันผีเนาะ
เอากระกลับอันหัวมาให้แน่
โอ้กันผี โอ้เอาไล่นี่แหละเพราะว่าเขากลับเอาในคลิปเอา
แล้วจังกินอ่ะ ไปหมุนหน่อยไม่กิน
โอ้ยก็เรียกกันฝันว่าที่โอ้อันคาคาถากันผีว่าที่
มันมีกันผีมันจะมันมีแต่ตัวถ้ำในตัวเนาะ
โอ
ผีว่าไกลหรอก
้ ปวดแล้วกันวางซั่น
เพชรเป็นได้ก็ยา
อืม
บ่บ่บ่เห็น
เฮ็ดปานใดก็บ่บ่เห็นบ่มาใกล้เฮาว่าติ
ของข่อยมันตัดบ่ได้ที่ต้องเฮ็ดของสิ
เนาะ ผีบ่มาใกล้ก็อย่า
ยีบ่ฟันดอกมันได้เกี่ยงเอา
นี่เลย นี่อ่าเอารถเอาเด้อแคปหน้าจอไว้อืม
ผีบ่มาก็อย่า
ไปตัดบ่ได้
ว่าแต่ตัวเลขมางวดนี้
ตัวต้องกลับว่ามันถูกต้อง
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เก่งเอาเลย
เออเอา
คำนวณเอา
อ่า
เอาครับผมครับเอาชัดเจนได้หยังไปกินแรงก็ว่า
อ่า
ได้ได้โค้งไก่ติ
ในโค้งโค้งไกลประตูไว้แล้ว
กับประตู
สอดมันเศร้า
อืมเอาเอาดีแล้วดีแล้วบ่ได้ไปเล่นสำรอแล้วบ่เดี๋ยวนี้พ่อ
บ่
สำรออยู่ดันบ่ได้ไปเล่นบ่
นี่จะ
เฮ้อเฮ้อมือมันก็ไปอยู่
เมื่อมันก็ไปอยู่
อืม
มันมันสามรอหลายคน
ไปเล่นอยู่ไสฮะนี่หมองเล่น
ทั้งเจ้ากับพี่เพียงเจ้ากับนาวิไลคู่
โอ้เขาบ่ได้หวงที่หวงทางกันเล่นได้ตามสบาย
วงเลยแล้วเจ้าเทียนที่กันเนาะตะกี้
ว้าว
บ่ได้ที่เจ้าเทียนที่ตะกี้
เออว่า
ไปยามใดก็ได้เนาะ
บ่รอแล้วบ่ติ
เออ